โอเค วิธีการใช้นะคะฉีกแค่มุม
ฉีกมุมฉีกมุมฉีกมุม
อ่ะแบบมองขึ้นบนนะคะ ขึ้นบนเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ปริมาณที่ใช้แล้วแต่ถุงใต้ตาที่มีนะคะ อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนข้างก็ซับ มองขึ้นบนเลยค่ะ เอาสำลีชุบน้ำอะค่ะ หรือว่ากระดาษเขาเรียกว่าอะไรนะทิชชู่เปียกอะค่ะ ซับให้ใต้ตาเนี้ยค่ะ มีความชุ่มชื่น เพื่อ Ageless จะได้แบบว่าซึมซึมเข้าผิวได้ดีอะ นะคะ ประมาณนี้โทษนะคะ รู้สึกเย็นๆใช่ไหม อ่า แล้วเราก็แต้ม แต้มเยอะนะคะ วอร์มครีมนิดนึงแล้วก็แต้ม นะคะอ่า ถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะ ก็ให้ทาครีมทุกตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็ อาจจะเว้นรอบดวงตาเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือเอาสำลีชุบน้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต้ม แล้วก็มองขึ้นบนนะคะ อ่า ย้ำย้ำย้ำไปอะค่ะ เบาๆนะคะ จนกว่าจะรู้สึกว่าเนื้อครีมอะค่ะ เข้าสู่ผิว
เห็น test หลายรอบแล้วคนเนี้ย
นะคะ
คนเนี้ย
อ่า ให้ถึงหางตาเลยนะคะ แล้วก็มองขึ้นบนค่ะ Ageless ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ
พี่ test อีกพี่เขา test อีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วิดีโอที่แล้วมันกลับหัว
อ๋อกลับหัวเอาทายไปเอา
มองขึ้นบนเลยค่ะ ริ้วรอยพวกนี้ค่ะ ก็สามารถแต้มได้นะคะ แต้มให้ดูด้วย เนี่ยค่ะ ลองดู ก็ย้ำๆไปเหมือนเดิม ก็เริ่มยุบแล้ว เนี่ยเห็นไหมเริ่มยุบแล้ว ริ้วรอยก็สามารถใช้ได้นะคะ ประมาณนาทีกว่าๆโอเคยุบไปแล้วอ่ะ เห็นไหม
สังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าข้างที่ทานี้เริ่มยุบไปแล้วนะ
อ่า โอเค ค่ะ
ไม่กี่นาทีนะครับผมถุงใต้ตาหายไปแล้วนะครับ
ริ้วรอยริ้วรอย
ริ้วรอยก็หาย
เออหายไปครึ่งหนึ่งเห็นไหม
หายไปครึ่งนึงนะครับเพราะว่าทาไปครึ่งเดียวนะครับ ครับ